สวัสดีครับก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมน้าเป้หนึ่งเดียวนะครับช่องคนชื่นชอบในการตกปลาและอยากทำเหยื่อปลอมเป็นนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเวลาว่างนะตอนเช้าอากาศเย็นนะครับช่วงนี้อากาศเย็นหนาว เวลาออกตกปลาปลาก็จะไม่ค่อยกัดเท่าไหร่นะครับคือมันหนาวจัดนะครับช่วงเช้าถ้า จะตกได้ก็จะเป็นช่วงเย็นๆนะครับ วันนี้นะฮะผมก็เลยจะ มา พามา ดูแลรักษารอกรอกหยดน้ำเบื้องต้นนะครับการดูแลรักษาเบื้องต้นนะฮะแบบที่ ไม่ต้องรื้ออะไรออกเยอะมากมายนะครับ สำหรับนาๆท่านใดที่เข้ามาแล้วนะก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมทำลงนะครับ เป็นคลิปดีๆมีประโยชน์นะสำหรับนักตกปลานะครับ อันนี้นะฮะก็อย่างที่บอกนะจะพามาดูแลรักษารอกหยดน้ำนะรอกหยดน้ำ เบื้องต้นนะบอกไว้ก่อนนะเบื้องต้นนะอันนี้เป็นคลิปสำหรับมือใหม่นะสำหรับนาๆท่านใดที่ เก่งอยู่แล้วนะก็ผ่านไปนะครับ <coughs> สำหรับมือใหม่บางท่านไม่รู้ว่าต้องไปทำยังไงมันบ้างนะฮะ แรกๆเริ่มต้นเลยนะฮะรอกหยดน้ำมันสามารถเปิดฝาข้างได้เนาะ เปิดฝาข้างได้เราก็ เปิดฝาข้างมันออกมานะฮะ เปิดฝาข้างออกมานะครับ แล้วก็ ดึงสปูลมันออกมานะครับ เปิดฝาข้างออกแล้วก็ดึงสปูลออกนะครับ สายพันครับ สายพัน แบบหนึ่งนะครับ คือผมไม่ ได้ <laughs> เตรียมไว้ไง อันนี้คือผมออกมาแล้วก็ผมจะมาทำให้ดูเลยนะครับก็เลยจะติดๆขัดๆหน่อยนึงนะ เพราะว่าตัว รอกของผมนี้ที่ใช้อยู่เป็นตัว DC ถ้าสายไม่ลงร่องสปูลจริงๆแล้วมันจะดึงสปูลออกไม่ได้เลยนะครับ ให้สายลงร่องจริงๆนะครับถึงจะดึงออกมาได้เนาะ เวลาเราถอดสปูลออกมาเสร็จปุ๊บ ไม่อยากให้สายมันแตกนะฮะก็ เอายางรัดไว้นะครับ ยางมุงรัดไว้อย่างนี้นะครับ ก็จะได้เห็นอย่างนี้เวลาถอดออกมา ฝาข้างมันจะเป็นอย่างนี้นะ แล้วแต่รุ่นนะครับอันนี้มันคนละรุ่นบางทีก็จะไม่เหมือนกันนะฝาข้างแต่ตัวนี้เป็นตัว DC ฮะมันจะมี DC อยู่นะฮะ ถ้าเราจะถอดลูกปืนตัวในนะฮะเราก็ต้องถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับถ้ารุ่นนี้นะ จะมีลูกปืนอยู่ข้างในฝาข้าง ในฝาข้างแต่ละรุ่นจะมีลูกปืนหมดทุกรุ่นนะครับแต่ว่ามันจะไม่เหมือนกันแค่นั้นเองนะ ก็จะมีลูกปืนทุกรุ่น ข้างในจะเป็นฟันเฟืองนะแล้วก็จะมี เฟืองตัวหนอนอยู่ด้านหน้านะเฟืองตัวหนอนตัวที่มันเกียร์สายเนี่ยนะจะเป็นเฟืองตัวหนอน เราก็ ถอดออกมาเสร็จนะฮะ ใช้น้ำมันนะฮะน้ำมันหยอดลงไปในลูกปืนตัวนี้ลูกปืนตัวข้างในเนี่ยนะครับ น้ำมันก็น้ำมันหยอดรอกนะฮะเป็นน้ำมันหยอดรอกนะอย่าไปเอาน้ำมันอย่างอื่นใส่นะครับ ไปซื้อน้ำมันหยอดรอกตามร้านอุปกรณ์ตกปลานะ เอามาหยดใส่ได้นะในลูกปืนข้างในเนี่ยฮะ จะมีลูกปืนเราก็ไม่ต้องรื้อออกมาก็ได้ครับคือเบื้องต้นเราไม่ต้องรื้อออกมา เพราะว่าเราไม่ได้ล้างนะเราไม่ต้องรื้อเราน้ำมันหยอดเข้าไปเฉยๆนะ สามารถหยอดน้ำมันเข้าไปในลูกปืนได้เลยนะฮะหยอดเข้าไป ไม่ต้องเยอะนะฮะประมาณสักหยด2หยดนะ ก็ลื่นแล้วนะครับหยอดน้ำมันเข้าไปเนาะ แล้วก็ ในเฟืองตัวหนอนนะฮะ เฟืองตัวหนอนตัวนี้นะข้างหน้าเนี่ยตรงเกียร์สายนี่นะครับมองเห็นเนาะ น้องๆก็สามารถใช้จารบีนะฮะ อันนี้คือไม่ใช้น้ำมันนะครับตรงนี้ไม่ใช้น้ำมันนะใช้จารบี เราเอาจารบีออกมาแล้วก็เอาไม้ ใส่จารบีแล้วก็เอาไปทาตรงเฟืองตัวหนอนมันนะทาแล้วก็ปั่นทาแล้วก็ปั่นปั่นปั่นอย่างนี้มันก็จะไปทั่วเองนะฮะ ไม่ต้องใส่เยอะมากนะฮะคือแต่ละอย่างนี่เราไม่ใส่เยอะมากเกินไปนะฮะเราใส่แค่ พอสมควรนะฮะนิดหน่อยเพราะว่าใส่เยอะมากมันก็ล้นออกมาทิ้งเปล่าๆนะครับ เบื้องต้นนะเบื้องต้นก็สามารถทำอย่างนี้ได้นะแล้วก็ตัวตรงน๊อบนะฮะตรงน๊อบตรงนี้ เราสามารถหมุนออกมาแล้วก็หยอดน้ำมันเข้าไปได้มีลูกปืนนะฮะตรงนี้มีลูกปืนเนาะ หมุนออกมาแล้วก็หยอดน้ำมันใส่เข้าไป มันจะทำให้การใช้งานรอกของเราได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นเพราะว่าบางที ยังไม่อยากล้างหรือว่าเราล้างไม่เป็นอะไรประมาณนี้เราก็จะ ดูแลมันสักนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะครับ มันสามารถ ทำให้รอกเราเลื่อนขึ้นนะครับ เวลาหยอดน้ำมันเข้าไปเพราะว่าบางทีเราใช้งานไปนานปุ๊บน้ำมันจะแห้งนะ น้ำมันจะแห้งแล้วมันก็จะ ทำให้ลูกปืนมันหมุนไม่ ลื่นเท่าที่ควรนะครับ ก็หยอดน้ำมันเข้าไปก็จะดีขึ้นนะครับ ก็นี่ก็เป็นการดูแลรักษาเบื้องต้นนะครับดูแลรักษาเบื้องต้น สำหรับรอกหยดน้ำนะครับก็ หวังว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับน้องๆมือใหม่นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ